อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
Dino Raptor and the Gang ตะลุยพืชโบราณถิ่นล้านนา ขอเชิญทุกท่านร่วมย้อนเวลาสู่ยุคดึกดำบรรพ์ 130 ล้านปี องค์การสวนพฤกษศาสตร์ ร่วมกับกรมทรัพยากรธรณี ขอเชิญทุกท่านร่วมย้อนเวลาไปสู่ยุคครีเทเชียสตอนต้น ซึ่งเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของไดโนเสาร์ ในงาน Dino Raptor and the Gang ตะลุยพืชโบราณถิ่นล้านนา ซึ่งเป็นการรวมตัวกันครั้งแรกของเหล่ากองทัพไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์ที่ขุดพบในประเทศไทย รวมถึงไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดกลางชนิดใหม่ของโลก ที่มาอวดโฉม สร้างความตื่นเต้น ตื่นตา ตื่นใจ พร้อมกับได้เรียนรู้ด้านธรรมชาติวิทยา และกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย พบกับ Dino Raptor and the Gang ตะลุยพืชโบราณถิ่นล้านนา ได้แล้วตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ และพบกันที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่
และช่วงสนทนาของเฮาในวันนี้เจ้าคุณผู้ชม อู้เถิงเรื่องอื่นบ่ได้ เฮาต้องอู้เถิง Dino Raptor and the Gang ตี้จะมาบุกตี้สวนพฤกษศาสตร์อำเภอแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่ รายละเอียดของงานจะเป๋นจาใด นึ่งท่านตี้จะมาอู้มาจ๋ากับเฮาในวันนี้ ตางด้านของคุณปัทวี แสงฉายนะเจ้า ผู้อำนวยการสำนักบริหาร ในฐานะโฆษกองค์การสวนพฤกษศาสตร์เจ้า สวัสดีเจ้า ผอ.เจ้า
สวัสดี ผอ. ครับ ต้อนรับท่าน ผอ. เข้าสู่รายการตวย ท่านมาพร้อมกับไดโนเสาร์แน่นอน เลยก็อ่อนหันนี่ม่วนเลยนะครับ
นะคะ
ตี้ไปตี้มาเฮาเป๋นมาอย่างใดกับก๋านจัดงานนี้ครับท่าน
จริงๆ นะ ตอนตั้งแต่เริ่มต้นน่ะ ครั้งแรกเราจัดปี 62 มันเป็นความร่วมมือกับกรมทรัพยากรธรณีนะคะ ก็คือกรมทรัพยากรธรณีเขามีเรื่องของไดโนเสาร์นะคะ เราก็ปี 62 ทีนี้มันพอยุคโควิดปุ๊บเนี่ย เราก็เลยต้องไม่มีกิจกรรมเจ้า แต่ตอนนี้ก็คือโควิดเริ่มจะเริ่มเบาบางลงเนาะ เจ้า เราก็อยากให้ทุกคนได้มีความสุขร่วมกันนะคะ ก็เลยก็ร่วมมือกับกรมทรัพยากรธรณีว่าถ้างั้นเราจัดครั้งที่ 2 เกิดขึ้นค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็เลยเป๋นตี้มาของครั้งนี้ เตื้อตี้สอง
เจ้า เป็นความร่วมมือในกระทรวงเดียวกันด้วยค่ะ กระทรวงทรัพยากร เจ้า ค่ะ
เจ้า
แล้วนี่อย่างเฮาต้องจัดงานนี้ครับท่าน
ก็เพื่อให้ทุกคนได้เกิดความเห็นความสำคัญ ความเชื่อมโยงระหว่างความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ พืชสัตว์อยู่ร่วมกัน แล้วก็สัตว์โบราณนะคะ โดยเฉพาะสิ่งที่ ทางกรมทรัพยากรธรณีค้นพบไดโนแรปเตอร์สามสายพันธุ์นะคะ
โอ้
เพิ่งค้นพบเป็นสามชนิดใหม่ของโลกเลยที่เจอที่บ้านเรา
เจ้า
และตรงเนี้ยนะคะ ก็เลยนำมาจัดที่เราครั้งแรกด้วย
โอ้โห
นะคะ อันนี้เป็น ถ้าคนเจียงใหม่หรือว่าคนทางเหนือเฮาบ่ไปแอ่วนะคะ นี่บ่ได้นะคะ ถือว่าเราพลาดอย่างของดี
ถือว่าคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง อี้นะเจ้า ผอ.
แม่น เจ้า เจ้า โอ้ แล้วปี้มาในธีมที่ซาฟารีลุยป่านะคะ เราจะมีมุมหนึ่ง ตอนนี้นะคะ หนังกำลังฮิต
เจ้า
ใครรู้จักจูราสสิก
นี่
จูราสสิกเวิลด์
จูราสสิกเวิลด์
ทวงคืนอาณาจักรของเขานะคะ เนี่ย เราจะมีมุมหนึ่งในสวนพฤกษศาสตร์ คือแปลงเฟิร์นนะคะ ถ้าใครได้ดูหนัง เผอิญพี่ได้ไปร่วมรอบปฐมฤกษ์
ไปดูมาก่อนแล้ว
มีฉากเหมือนตี้เฮาเลยเจ้า เจ้า เดี๋ยวเราจะมีฉากให้ทุกคนได้ไปเช็คอินกันตี้นั่นนะเจ้า
ก็คือถ้าเฮาไปแอ่วตี้นี่ในงานนี้เหมือนเฮาอยู่ในหนังเลยแม่นก่อเจ้า
เราต้องทำตัวเป็นเหมือนนางเอก เหมือนเมซี่ในหนังเลยนะเจ้า เนี่ยนะคะ น้องๆ ต้องเชิญชวนนะคะ พลาดไม่ได้นะคะ
เจ้า อ่ะ น่าสนใจ๋ขนาดคุณผู้ชมเจ้า นอกจากไดโนเสาร์ Dino Raptor and the Gang เจ้า ตี้จะมาตี้สวนพฤกษศาสตร์แล้ว ตี้เฮาเนี่ยก็ยังมีพืชโบราณล้านนาต่างๆ
ค่ะ จริงๆ อยู่หน้าเฮาเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ
เจ้า
กนกนารีนี่ก็เป็นพืชโบราณที่มีมาตั้งแต่ 350 ล้านปีนะคะ เนี่ยจริงๆ แล้วเนี่ยเหมือนสถานีรู้ใจสวนพฤกษศาสตร์นะคะ กลุ่มเฟิร์นทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะ กนกนารี พวกเฟิร์นต่างๆ นะคะ เจ้า ต้นปรงนะคะ ต้นปรงในภาพนะคะ ที่ฉายอยู่นะคะ มันจะมีทั้งปรงเนี่ย อันนี้เป็นกูดต้นเป็นเฟิร์นนะคะ ก็พืชโบราณนะคะ เฟิร์นต้นใหญ่ๆ ที่เราจะไปเห็นนี่แปลงเฟิร์นของเรานะคะ บรรยากาศเหมือนฉากในหนังเลยนะคะ
เจ้า
แล้วก็กนกนารีนะคะ เนี่ย อันนี้ปรงนะคะ ปรงไม่ใช่ปรงลอลิงนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากไปปรง
ต้องไปที่วัด
ไป เจ้า แต่ว่าของเราก็มีมุม อันนี้เป็นหญ้าถอดปล้องนะเจ้า
เจ้า
นะคะ ก็คือจริงๆ แล้วพืชอยู่ฝั่งพืชอย่างเดียวไม่ได้ พืชกับสัตว์มีความสัมพันธ์กันนะคะ ก็คือถ้าเราเรียนวิทยาศาสตร์นะ ห่วงโซ่อาหารนะคะ น้องๆ ก็จะได้เห็นว่าเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ถึงกันและกันนะเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยงานเนี้ยท่านจะได้เรียนรู้เรื่องพืช แล้วท่านจะได้สนุกเพลิดเพลินกับไดโนที่เรามานะคะ ไดโนสามสายพันธุ์ที่ค้นพบใหม่ด้วยนะคะ เจ้า แล้วชื่อน่ารักนะคะ น้องวายุ น้องสายฟ้า น้องสลาตัน ชื่อก็บอกแล้ว
โอ้โห
ชื่อก็บอกแล้วว่าเขามีความไวขนาดไหนนะคะ
น้องวายุ น้องสายฟ้า และน้อง
สลาตัน
โอ้ย น่าฮักขนาด
เจ้าสลาตันนี้นะคะ มีจุดเด่นของเขามีฟันที่คมกว่าฉลาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคือเป็นกลุ่มสัตว์กินเนื้อนะคะ แรปเตอร์นี่ก็คือเป็นไดโนกลุ่มพวกกินเนื้อนะคะ โอ้ย ตื่นเต้น พี่ยังอยากให้ถึงวันเร็วๆ เลยนะคะ โอ้ย ตื่นเต้น
เฮาฟังจี้เฮายังอยากจะไปวันนี้เลยเจ้า
ครับ เจ้า นะคะ ทีนี้สามสายพันธุ์ตี้เฮามีก๋านค้นพบครับท่าน ผอ.
เจ้า
ในประเทศไทยเลย
ใช่ เป็นที่เจอที่ภาคอีสานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่หนองบัวลำภูนะคะ ที่ขอนแก่น แล้วก็ที่นครราชสีมานะคะ แต่พี่ยังบ่ลงรายละเอียดเตื้อ
ครับ
อยากหื้อพวกเฮาไปสัมผัส ใช่ สิบปากว่าบ่เต้าตาหัน
ไปผ่อเอง
ครับ ก็เลยจะถือโอกาสได้เจิญจวนคุณผู้ชมไปแอ่วผ่อแอ่วกอยภายในงาน
เจ้า
นอกจากได้ไปเฮียนฮู้เรื่องของห่วงโซ่อาหารอย่างหลักสูตรตี้ท่าน ผอ. บอกนะครับ ว่า เจ้า ละอ่อนได้เฮียนเป๋นเปเปอร์ไปละ
เจ้า
ก็อยากมาหื้อได้สัมผัสของแต๊ ได้เฮียนฮู้ของแต๊เป๋นห้องเรียน
ห้องเรียนทางธรรมชาติ ตามภารกิจของเราเลยนะเจ้า
ครับ
ก็คือของเฮานี่เป็นห้องเรียนธรรมชาติ เฮาเรียนในห้องเรียนอึดอัดแล้วเนาะ เฮาออกไปข้างนอกไปสัมผัสห้องเรียนทางธรรมชาติของนะคะ
ครับ
แล้ว
ตื่นเต้นไปแหม
สมองคนเวลาเราเพลิดเพลิน มันจะจดจำเรียนรู้นะ แม่นก่อเนาะ นะคะ พี่ก็อย่างนั้น เวลาพี่แบบ
ครับ
มีความสุข พี่จะจดจำในสิ่งนั้น
ครับ
ได้ดีเจ้า
เฮาเริ่มตั้งแต่วันใดครับ ท่าน ผอ. กิจกรรมอะครับ
ลงใน ขอให้ทุกท่านนะคะ บันทึกในมือถือนะคะ
<laughs> ตอนนี้เลย
3 กรกฎานะคะ ถึงนู่นนะคะ ยาวไปถึง 31 สิงหาเจ้า
โอ้โห ยังมีเวลานะ
31 เจ้า สิงหา แต่ว่าเราอย่าคิดว่าเรามีเวลานะเจ้า เพราะว่าแต่ละกิจกรรมเราจะมีนักเรียนละอ่อนนี้ไปแอ่วเนาะ เพราะงั้นก็คือเราจะมีกิจกรรมน่าสนใจนักขนาดเลยนะเจ้า
เจ้า
ไปค้นกระดูกไดโนเสาร์นะ ไปขุดค้นกระดูกไดโนเสาร์
เป๋นกระดูกจริงๆ นี่เลย
เป็นกระดูกจริงๆ เราเอามาให้ท่านเหมือนท่านเป็นนักธรณีวิทยา
โอ้โห
ไปสำรวจเลยนะคะ แล้วก็มีขุดไข่ไดโนเสาร์
ดู
นะคะ แม้กระทั่งไประบายสีในภาพที่เราเตรียมภาพพืชโบราณต่างๆ นะคะไดโนต่างๆ
เจ้า
นะคะ มีเสื้อลายไดโนเสาร์ ทุกๆ กิจกรรมนะคะ ท่านจะได้เพลิดเพลินจนลืมวันเวลา
ลืมเวลาไปเลย
แม่น แต่ว่าท่านบันทึกเลยนะคะ 3 กรกฎาถึง 31 สิงหา
3 กรกฎาถึง 31 สิงหา ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาเลยนะเจ้า
เจ้า
นี่พืชก็มีผ่อคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใผตี้เกยไปแล้วจะหันว่าเฮามีจัดเป๋นโซนเป๋นโซนนะเจ้าถ้าอู้เถิงพืช
เจ้า ค่ะ
เป๋นโซนเป๋นโซน แล้วก็เป๋นโดมจะอี้
เจ้า
ตะกี้หันเฟิร์น
เจ้า
เกยมีโอกาสไปเตื้อนึ่งเจ้า ผอ. สอบถามเพิ่มเติมเป๋นความฮู้หื้อคุณผู้ชมตางบ้านสักหน่อยนึ่งเปิ้นว่าเฟิร์นเนี่ยมีลูก
เจ้า อันนี้ลงเฟิร์นกับกล้วยไม้เราเนี่ย มีเฟิร์นที่ชนิดหนึ่งที่แปลกมาก ก็คือเฟิร์นแม่ลูกอ่อน แต่เปิ้นมีชื่ออีกแหมอย่าง ชื่อว่าลูกทรพี อย่างตี้เปิ้นชื่อ แต่พี่ว่าชื่อไม่ค่อยสวย แต่ว่าลูกทรพีนี่เพราะว่ามัน เวลาเปิ้นตกลงจากตั๋วแม่ เปิ้นก็ไปแย่งอาหารแม่เปิ้น
อ๋อ
เปิ้นเลยชื่อ แต่ว่ามันชื่อบ่ค่อยม่วนนักเนาะ
ลูกทรพี จื้อบ่ค่อยเพราะนะเจ้า
แต่ว่าเป็นพฤติกรรมของเขานะคะ ท่านอยากสัมผัสของจริง ลงกล้วยไม้กับเฟิร์นนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศ แล้ว
นี่มี Canopy Walk
เรานะ อย่างที่ท่านพิธีกรนะคะ ว่าเราไม่มีแค่ที่จะกิจกรรมไดโนเสาร์ เจ้า จริงๆ สวนผึ้งนี่ไปแอ่วได้ตึงวันนะเจ้า ก็คือเรามีจุดเด่นเนี่ยค่ะ ที่ในภาพเนี่ยคือทางเดินเหนือเรือนยอดนะคะ อันนี้ก็มีไฮไลท์หลายๆ เรื่อง และที่สำคัญเรา รองรับคนที่มีสมาร์ทโฟนเจ้า สามารถไปสแกน อยากรู้ต้นไม้อะหยัง ท่านสแกน QR code มันจะลิงก์เข้าไปดาต้าเบสของเฮานะคะ มีฐานข้อมูล ท่านจะฮู้ว่าต้นไม้นี้อยู่วงหยัง จื้อหยัง มาจากประเทศใด
รายละเอียดก็จะ
มีรายละเอียดในนั้นเลยนะเจ้า
โอ้ คุณผู้ชม บ่ใจ้ไปแอ่วม่วนอย่างเดียว ได้ความฮู้กั๋นตวยนะเจ้า ในงานนี้เนาะ
ค่ะ
อย่างตี้บอกว่า 3 กรกฎาถึง 31 สิงหาเลย
อย่างคาโนปี้ที่พี่พูดถึง อย่าง
เจ้า
เรือนกระจกน้องต้องเคยไปแอ่วนะคะ เรือนกระจกเฉลิมพระเกียรติเฮาก็มี เรารวบรวมพืชแต่ละวงโดยที่ท่านบ่ต้องบินไปประเทศมาเลเซีย ท่านก็มีป่าดิบชื้น เราจำลองไว้ให้ท่านดูละ ท่านบ่ต้องไปมาดากัสการ์ บ่ต้องไปเม็กซิโก เราก็มีเรือนแคคตัสนะคะ ที่เรารวบรวมพืชที่อยู่ถิ่นต่างๆ มาหื้อท่านได้สัมผัส
เจ้า
ที่หันอยู่ในจอเนี่ย เราก็คือแปลงรวบรวมกล้วยนะคะ มีกล้วย กล้วยมันไม่ใช่แค่กล้วยน้ำว้า แต่กล้วยบ้านเฮามีหลายสายพันธุ์นักขนาด
ครับ
กล้วยด่างมีก่อเจ้า ผอ.
กล้วยด่าง กล้วยด่างมี แต่ว่าพี่ต้องแอบๆ นิดนึงนะคะ
ครับ นี่ก็
เดี๋ยวกล้วยด่างพี่จะหายไป
ครับอันนี้บรรยากาศภายในสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
เจ้า
ตี้อำเภอแม่ริมนะครับ อย่างตี้ได้อู้กับคุณผู้ชมว่าอย่างอยากจะเจิญจวนหมู่เฮาได้ไปแอ่วผ่อแอ่วกอย
เจ้า
โดยเฉพาะเด็กละอ่อน เป๋นก๋านไปเฮียนนอกห้องเฮียนนะครับมีหลากหลายธรรมชาติ
เจ้า ค่ะ
มีหลากหลายเรื่องราวความฮู้
เจ้า
ฮ้องว่าเตียวกู้ฝีก้าวในสวนพฤกษศาสตร์เนี่ย ท่านจะได้ฮับความฮู้หมดเลย
เจ้า
นะครับ ท่าน ผอ. ครับ นอกจากก๋านจัดกิจกรรมและเด็กละอ่อนจะได้ไปเฮียนฮู้นะครับ เรื่องของไดโนเสาร์ตี้เกิดขึ้น เรื่องของพันธุ์ไม้แล้ว
เจ้า
คนตี้เข้าไปอะครับ ท่าน ผอ.
เจ้า
ไปเฮียนฮู้เรื่องไดโนเสาร์ นี่หยังต้องเฮียนฮู้ครับ
คือกว่าจะมาเป็นทุกวันนี้นะคะ จริงๆ แล้วถามว่าในรอบที่ผ่านหมุนเวียนแต่เวลาที่มันเปลี่ยนไป มันจะมีความเปลี่ยนแปลง แม้กระทั่งพืชนะคะ มีหลายชนิดนะคะ เขาต้องปรับตัวให้กับความเปลี่ยนแปลงของโลก ตอนนี้โลกมันเริ่มอากาศร้อนขึ้น
เจ้า
เคยอยู่ความสูงประมาณ 800 จากระดับน้ำทะเล เปิ้นค่อยๆ ขยับตัวไปอยู่ประมาณสูงขึ้นเป็นเหมือนพวกเฮา ถ้าอยู่ทางกรุงเทพฯ น้ำมันท่วม เราก็ต้องหามาอยู่ทางเหนือที่มันสูงๆ หน่อย มันเป็นการปรับตัว นี่คือการปรับตัวของ เพราะฉะนั้นถ้าเฮาบ่ไปเฮียนฮู้ว่าทำไมนักพฤกษศาสตร์เปิ้นต้องศึกษาว่าทำไมพืชวงศ์นี้มันมีความจำเป็น แต่ถามว่าเวลาเขาปรับตัวเขาจะลดรูป บางทีใบในวงเนี้ยเคยเป็นใบใหญ่ แต่พอมันเริ่มสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยน
เจ้า
เขาลดรูปขนาดใบ โอ้ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์น่าศึกษานะคะจริงๆ
เจ้า
แล้วเนี่ยนะ น้องๆ ถึงบ่ได้เรียนสายวิทยาศาสตร์ แต่ว่ามันเป็นพื้นฐานที่เราอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมที่เราต้องไปเฮียนฮู้ เราบอกแล้วว่าเราไม่เรียนรู้อย่างเดียว แต่เราจะเพลิดเพลิน พี่ก็เลยเป็น Play and Learn คือคุณจะเพลินเลยนะคะ ไปที่สวนพฤกษศาสตร์ค่ะ
ครับ อย่างตี้บอกอะครับว่านี่อย่างเราเองเราจะต้องเฮียนฮู้เพราะนั่นคือการปรับตัวของธรรมชาติเพราะอย่างตี้หัวข้อการจัดงานก็คือย้อนไป
เจ้า แม่น
130 ปี๋
เจ้า
นะครับ เฮากู้คนเนี่ยก็บ่เกยหันว่าไดโนเสาร์เป๋นมาอย่างใด แต่เฮาก็ได้ไปเฮียนฮู้ ได้เห็นถึงวิวัฒนาการ ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติ
บ่ใจ้ 130 130 ล้านปีเจ้า
130 ล้านปี
ล้านปีนะเจ้า
ครับ
โอ้ เฮานี่
นะคะ เนี่ยนะ เราต้องเหมือนกระโดดเข้าไปเป็นยุค
ครับ
ยุคโบราณกันเลยนะคะ
ยุคโบราณ พอๆ กับไดโนเสาร์
ค่ะ ใช่
ครับ ใช่ พอละอ่อนก็จะถาม เอ๊ะ ทำไมอะหยังเฮาต้องมาศึกษาเฮียนฮู้
เจ้า
อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตี้สำคัญ ณ เวลานี้เฮาปะแหมสามสายพันธุ์
เจ้า
ตี้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเฮา
และมาจัดงานที่เฮาครั้งแรก แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะหมดเวลาไหม พี่มีกลอนฝากด้วยนะคะ
ได้เจ้า ได้เจ้า
นะคะ แต่ว่าเรามีเหลือเวลาอีกแหมน้อยยังอู้ได้เพิ่มอยู่
ครับ ครับ
เจ้า
สามสายพันธุ์ตี้เฮาค้นพบนี่จะมาแบบเป๋นจาอี้ มันก็จะเป๋นจำลองมา
จำลองในนี้เลยอะครับ ผอ.
เราจะมีความเป็นมา มีรายละเอียดเลยนะคะ ว่าค้นพบจาใดนะคะ แล้วก็ชื่อที่ถูกแต่งตั้งใหม่เนี่ยชื่ออะไร เพราะว่ามันมีการตรวจสอบกับนักธรณีวิทยาโลกแล้วว่าเขาเป็นที่ไม่เคยพบที่ไหนเลยนะคะ
เป๋นก๋านค้นพบกระดูก
ที่บ้านเฮา ใช่ เจ้า กระดูกเจ้า บ่ได้ไปเจอตัวจริงแต่ว่า
นึกว่าเจอตัวเป็นๆ นี่
ตัวเป็นๆ นี่ต้องวิ่ง แต่ว่าไดโนเสาร์เฮาที่เอามาร่วมงานเนี่ย น้องอาจจะต้องเตรียมซ้อมวิ่งหน่อยนะคะ จะมีที่มันสามารถวิ่งไล่เรา
เคลื่อนไหวได้
แม่นเจ้า
โอ้ แล้วมันวิ่งไล่เฮาได้ตวยก่อเจ้า
มีวิ่งไล่เฮาได้ตวยนะคะ
ตายแล้ว ปี้อ้ายเขา
เจ้า
ดีใจ๋ตี้หันโฮงเฮียนปาละอ่อนไปตวย
เนาะ
ใช่ ใช่ อันนั้นของภาพเก่าตรงปี 62 ละอ่อนน้อยนี่มีความสุข แม่พ่อจะชวนปิ๊กบ่ปิ๊กเลยเจ้า เปิ้นม่วนเปิ้นน่ะเจ้า เปิ้นใค่อยากอยู่เมินๆ เจ้า
เพราะมันเป๋นสัตว์ตี้แบบน้องๆ จะฮู้จักและอยากไปหัน ยิ่งมันขยับตั๋วได้เนี่ย โอ้ ตื่นเต้นเลยนะเจ้า
เจ้า แล้วเปิ้น คือคนเราพอเริ่มอยากมีความสนุกก็อยากรู้ เจ้า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราสอนเด็กๆ ทุกวันนี้ เราเริ่มต้นที่ให้เขาเพลิดเพลินอยากรู้ แล้วเขาจะค้นหาความรู้เองนะคะ เราบ่ต้องไปยัดความรู้นะ เดี๋ยวนี้มันมี Google เนาะ เด็กหาข้อมูลได้นักขนาดนะคะ
เจ้า
แต่ว่าใจต้องไปก่อนนะคะ อันนั้นนะคือการเรียนรู้ที่สวนพฤกษศาสตร์เราปลูกฝังไว้อยู่อะค่ะ
เจ้า จริงๆ นอกจากกิจกรรมนี่ต้องบอกว่าสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยแอ่วได้ตลอดทั้งปี๋เลย
เจ้า นั่นน่ะกะ ถึงบอกแล้วเรายังมีน้ำตกนะ น้ำตกแม่สาน้อยนะคะ ไปปิกนิกกันได้นะเจ้า ก็เนี่ยมีแฟมิลี่สัมพันธ์จูงไม้จูงมือกันไปนั่งปิกนิกริมน้ำตกเฮาเจ้า
เจ้า ปกตินี่เฮาเปิดแล้วก็ปิดกี่โมงเจ้า ผอ. เจ้า
จริงๆ แล้วนะคะ ของเราเป็นหน่วยราชการ เราก็เปิดแล้ว แต่ถ้าท่านอยู่ได้ถึงตอนเย็นๆ เราก็เปิดให้ท่านเดินได้เกือบจะถึง 6 โมงนะคะ
โอ้
อ๋อ พี่มีน้ำพุที่มีรุ้งกินน้ำสวยงามมาก เวลา 10 โมงท่านไปถ่ายรูปมีน้ำพุ
ต้องเป็น 10 โมง
มีรุ้งกินน้ำเจ้า เพราะว่าเวลาที่แสงพระอาทิตย์โดนกับน้ำ
กระทบพอดี
เจ้า
โอ้โห
ครับ
ค่ะ
ก็เลยจะเนาะ เจ้า เจิญจวนคุณผู้ชมนะครับ
เจ้า
บ่ต้องไปแอ่วช่วงวันที่ 3 กรกฎาคมเป็นต้นไปก็ได้ ไปได้กู้วัน
ไปได้ตึงวันเลยเจ้า
ครับ แต่ว่าช่วง 3 กรกฎาคมถึง 31 สิงหาคม
เจ้า
พิเศษ
จะเป็นช่วงตี้ละอ่อนจะได้ไปเฮียนฮู้
ท่านไปแอ่ว ท่านถามหา ผอ. ไก่เนาะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงกาแฟ เรามีกาแฟ ร้านกาแฟลำๆ วิว
เดี๋ยวกลัวว่า ผอ. จะเลี้ยงบ่ไหว เพราะว่าคนจะไปนัก
เจ้า เจ้า ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ให้ส่วนลดเจ้า
ครับ
แต่น้องๆ พิธีกรไปนี่ไม่ต้องห่วงค่ะ
ครับ
จะกินกี่แก้วก็ได้นะคะ
ไป ท้ายสุดท่าน ผอ. ฝากเจิญจวนท่านผู้ชม ปี้น้องบ้านเฮามาแอ่วกั๋นตวยครับ
เจ้า ถ้างั้นพี่ขอเชิญชวนเป็นบทกลอน
ได้เลยเจ้า
เพิ่งเขียนมาในรถเมื่อเช้านะคะ โอ้โห นะคะ ขออนุญาตนะเจ้า ขออนุญาตดูโพยหน่อย สายฟ้า วายุ สลาตัน เป็นสายพันธุ์พบใหม่ในไทยนี้ เป็นสายพันธุ์นักล่าในปฐพี ถิ่นไทยนี้มีนักล่าสัตว์โบราณนะคะ ขอเชิญชวนน้องหนูไปเรียนรู้ มารวมอยู่สวนพฤกษศาสตร์ที่กล่าวขาน ความภูมิใจคนไทยที่ชื่นบาน ร่วมตำนานขุดพบในบ้านเรา มาวันนี้กระทรวงทรัพย์จับมือแน่น สนองให้แฟนคลับได้หายเหงา Raptor and the Gang มาเยือนเรา ไดโนเสาร์ตะลุยพืชถิ่นล้านนานะเจ้า
โอ้ ปรบมือก่อน ผอ. ก่อนเลยนะเจ้า
ครับ ถือโอกาสเจิญจวนท่านผู้ชมอย่างตี้ ผอ. บอกครับว่าไดโนเสาร์มาเยือนถึงถิ่นบ้านเฮา
ใช่เจ้า
แล้ว 100 กว่าล้านปี๋แล้ว
เจ้า
เนี่ย แล้วต้องไปเห็น
บ่ได้มีบ่อยๆ นะคะ แต่เพราะฉะนั้นท่านต้องบันทึกในปฏิทินเลยนะคะ เจ้า เตือนเลยเจ้า
ครับ ไปวันที่ 3 กรกฎาคมนี้
เจ้า
ครับ วันนี้ต้องยินดีท่าน ผอ. นักๆ ครับ ตี้ได้อู้มาจ๋า แล้วก็เจิญจวนท่านผู้ชม
ค่ะ
ขอบคุณน้องไดโนเสาร์ตวย
เจ้า
ตี้มาร่วมกิจกรรมกับเฮาวันนี้
น้องไดโนเสาร์
น้องทักทายคุณผู้ชมสักหน่อยหนึ่งนะ ก่อนจะไป
เจ้า ค่ะ
ครับ ถือโอกาสเจิญจวนท่านผู้ชมนะครับ
อันนี้จะชื่ออะไรดี สลาตันหรือวายุดี
<laughs> ไปผ่อกอยสายพันธุ์ตี้ค้นพบใหม่
เจ้า
แล้วก็ไปผ่อกอยห้องเฮียนธรรมชาติ เจ้า นอกห้องเฮียนหื้อละอ่อนได้เฮียนฮู้ และท้ายสุดคือก๋านสร้างกิจกรรมของครอบครัวตวย
เจ้า ยินดี เป็นแฟมิลี่สัมพันธ์เจ้านะคะ ครับ ก็มาอู้มาจ๋ากั๋น แล้วก็คงไปเจอของจริงเจ้า
เจ้า
ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะเจ้า
ยินดีท่าน ผอ.
เจ้า ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสเราเจ้า ขอบคุณเจ้า
เจ้า ผอ. ปัทวี แสงฉาย ผู้อำนวยการสำนักบริหารโฆษกองค์การสวนพฤกษศาสตร์ เจิญจวนกั๋นแหมรอบนึ่ง 3 กรกฎาคม ถึง 31 สิงหาคมนี้นะเจ้า ช่วงนี้เฮาจะยั้งกั๋นกำเดียวเจ้า คุณผู้ชม ช่วงหน้ามาติดต๋ามพยากรณ์อากาศกั๋นเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ